สวัสดีครับผมณัฐพลนะครับฝ่ายขายที่ผมพามาชมรถรุ่นเดียวนะครับ ราคาเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น S Letter นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 659,000 บาท ยังไม่รวมค่าสีครับ โปรพิเศษคันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถ0บาทนะครับ หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ0%นะครับ ใครสนใจอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับว่าคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว New Car Easy ทุกคนนะครับ วันนี้ผมณัฐพลนะครับฝ่ายขายนะวันนี้ผมพามาชมรถนะครับ ที่เป็นกระแสเหมือนกันนะครับ เป็นรถ Mazda 2 นะครับ รุ่น 1.3 S Letter นะครับ หรือที่ทุกคนเรียกว่าตัว SL นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้ออปชั่นความคุ้มค่านะครับค่อนข้างเยอะนะครับ จัดเต็มนะครับสำหรับในรถรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับคันนี้นะครับคันสีแดงนะครับ4ประตูนะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นนะครับ0บาทนะครับ หรือ เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับลูกค้าใครสนใจมีเงินผมมีเงินดาวน์นะครับ25%นะครับผมให้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ0%สำหรับรถคันนี้นะครับสีนี้นะครับย้ำนะครับ สำหรับรุ่นนี้สีนี้เท่านั้นนะครับ4ประตูนะครับ S Letter นะครับ หรือใครอยากได้สีอื่นนะครับ ทักมาหาผมได้ก่อนนะครับว่าผมมีสีไหนนะครับ คันนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับสีแดงโซเลสค่อนข้างสวยนะครับ ในรุ่นซีดาน4ประตูนะครับ ท้ายค่อนข้างกว้างนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดจริงนะครับตัวนี้ ผมพามาชมรอบๆรถนะครับ คันนี้นะครับจะได้ล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ รมดำนะครับในรุ่นรองท็อปนะครับดิสเบรกจะมีให้ล้อหน้านะครับพร้อมครีบระบายความร้อนด้วยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED แบบ daytime running นะครับ ตัวนี้ จะปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม ตัวไฟหน้าแบบ LED สมัยใหม่ของ Mazda จะไม่มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ นี่ครับ โปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ สีแดงนะครับคันนี้ครับ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับคันนี้ นะครับ กุญแจของคันนี้จะเป็นแบบ keyless นะครับ เปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ สามารถเปิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ คันนี้เปิดท้ายด้วยนะครับ เปิด ท้ายได้ด้วยนะครับสำหรับรีโมทตัวนี้นะครับ หรือเปิดที่ตัว กรไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ รวมถึงตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ท้ายค่อนข้างกว้างนะครับ ลึกนะครับ พับเบาะได้ด้วยนะครับ ครับผมพาไปดู เป็นแบบ 40 60 นะครับสำหรับการพับเบาะ ในรุ่นนี้นะครับ ดูครับสวยครับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ เข้าศูนย์บริการนะครับค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับ สำหรับ Mazda 2 รุ่น Sky Active ตัวนี้นะครับ ท้ายกว้างผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ สี่ประตูนะครับ สีแดงโปรเดือนนี้นะครับ สีเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ครับมีครบหมดแล้วนะไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ รวมถึงตัวเบาะไฟฟ้านะครับ พร้อม memory ให้ 2 ตำแหน่งนะครับสำหรับรถรุ่นรองท็อปตัวนี้ได้ตัวเบาะไฟฟ้า memory ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้คนขับนะครับ ตัวนี้มี iStop นะครับ Traction Control มีให้ครบหมดแล้วนะครับ ระบบควบคุมความเร็วนะครับบลูทูธนะครับ หน้าจอนะครับ ดูครับ หน้าจอมี Active Driving Display ด้วยนะครับ ตัวนี้ มีครบหมดแล้วรวมถึงตัวนี่นะครับปุ่ม center นะครับ ควบคุมที่หน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับจะรองรับ Apple CarPlay นะครับ กับตัว Android Auto แบบไร้สายนะครับ รวมถึงตัว Wireless Charge นะครับมีให้ครบหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ดูครับ Dashboard แบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับ นี่ครับ มี Paddle Shift ด้วยนะครับ ไฟหน้ากับตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ นี่ไฟหน้านะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่ครับให้ดูตัว เจ้าตัว Active Driving Display นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวนี้ S Letter นะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เข้าศูนย์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะฟรีค่าแรงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ Mazda 2 นะครับ Sky Active นะครับเบนซินนะครับ ตัวนี้ เครื่อง 1.3 นะประหยัดน้ำมันนะครับ ทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงโปรนะครับ ย้ำนะครับ เช็คเงินออกรถ0บาทนะครับ รวมถึงลูกค้าดาวน์เยอะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0%นะครับ ก็ทักมาผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงผมฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ